อ้าวตอนนี้เรามานั่งที่อะไรนะเขาเรียกอะไรบางพระนะคุณลมอ่าง
อ่าง อ่างศิลา
ไม่ใช
เอ้ยไม่ใช่
่
อ่าง
อ่างเก็บน้ำบางพระ
เก็บน้ำบางพระ
ของศรีราชานะคุณ ตอนนี้เรามาเลยโอ้ยอากาศดีมาก คุณดูสิ แต่คนก็ พอได้แหละ แต่บอกว่าเยอะไหมก็จะไม่อ่ะ เพราะว่าวันนี้วันอังคาร
ไม่ใช่ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์เขาคงจะเยอะอยู่แหละ เออ เนี่ย ร้านนี้ร้านเขาชื่อร้านนาควร เออก็มีหลายโต๊ะอยู่อ่ะ ผัดอะไรนะเมื่อกี้ผัดปลาช่อน ขึ้นช่าย150หรือ120เห็นไหมคะบอกเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ไอ้นั่น250ปลาเลยนะปลาคังต้มยำอ่ะ เออ250มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ทอดมันปลากาย150แต่ยังไม่รู้ว่าเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองให้ดูซิว่าเออโอเคไหม
จริงไงมานอนตีหน้าเศร้าเล่ากองเพชร
ยังไม่ได้เล่าเลย <laughs> เขาบอกเขายังไม่ได้เล่าอะไรเลยยังไม่ได้เห่าอะไรเลยสักหน่อยนึง ผมก็เจอกระเจอ
นี่มาดูยนโฉม
<laughs> แม่นางนกขมิ้น <laughs> ชอบร่อนไปร่อนมา
ยนโฉม
ผมนางแม่น้องนกขมิ้น <laughs> ไปทางนู้น
นี่ก็นี่ ที่ไปติดถ้ำกับเขาเนี่ยจำได้ไหมทีมหมูป่านี่เนี่ยหมู
ไปทางนู้น แล้วก็ไปชายหาดไม่ต้องมาดูหมูป่าตรงนี้ นั่นแหละนู้นนู่นน่ะถ่ายทางนู้นก็ได้ทางนู้นก็ได้โอ้โหดูทางนู้นนะคุณโลบ้เขาก็มีด้วยนะ
อันนี
ทั่วไปเลยอ่ะสวยมาก
เป็นอ่างเก็บน้ำบางพระ
อ่างเก็บน้ำโอ้แสดงว่าน้ำขึ้นเยอะมากนะ
อ่างเก็บน้ำบางพระตอนนี้ลมดีมาก
อ่างเก็บน้ำบางพระ
ลมดีมาก ปีนี้ฝนชุก
อ๋อ
เลยน้ำได้เยอะ
แต่ก็น้ำท่วมที่อื่นด้วยใช่ไหมอ่ะ ที่นี่น้ำท่วมไหม
นี่ก็เหมือนทะเลเลยเนี่ยอ่าง
เหมือนเลยอ่ะ
เนี่ยที่ เอาน้ำไปเลี้ยงคนชลบุรีทั้งจังหวัดเนี่ย
นู้นภูเขาคุณล้มทางนู้นอ่ะแล้วก็มีเหมือนอะไรนะเขาเรียกสะพานปลาเหรอเห็นไหมทางนู้นนะสะพานปลา
เห็น
เออดูสะพานปลาเนาะ เดี๋ยวไปดูสะพานปลาแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยจะถ่ายอาหารนะ ให้อาหารมาให้ครบนะคุณลมจะถ่ายอาหารหน่อย นี่คุณสวยงามอ่ะ เมื่อกี้เราไป ปล่อยปลากัน ที่ น้ำตก ชันตะเถน แล้วพอขากลับอ่ะตอนนี้ก็ประมาณ 2:30 บ่าย 2 โมงเนาะ2 โมงกว่าใกล้ๆ3 โมงแล้วหิวข้าวไงก็เลยแวะโอ้โหแต่อย่างว่าเนาะคุณ อ่างเก็บน้ำทำไมขยะเยอะจังอ่ะ คุณดูทางนู้นสิเยอะมาก นู่น แล้วดูเขาแถบซ้ายนี่นะคุณ น่าจะเป็นเขาเขียวอะ เพราะว่าเขาเขียวเมื่อก่อนนี้เราก็ไปทางนี้แหละบ้านเราอะที่เราเคยซื้อนะที่โค้งดาราน่ะ อะไรเขาเรียกอะไรอะไร อะไรขามนะ อำเภออะไรขามอะจำไม่ได้ดูสิคุณเอ้ย แต่นั่นมันก็18-19 ปีแล้วนะ ซื้อพร้อมกับซื้อที่บางแสนนั่นแหละ ซื้อที่บางแสนเสร็จ อยากมาอยู่ป่าเนาะ ก็ไปซื้อที่โค้งดารา โอ้ยคุณเงียบหงอยเหงามากตรงนั้นอะ แต่มันก็มีร้านค้า เขาก็เจริญอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคแหละ เขาก็มีคนเยอะอยู่ มันร่มรื่นมากเลยอะ เดี๋ยวรอถ่ายอาหารด้วย
จะเป่าคาถามหารมีดลให้ใจเป็นเชื่ออย่าง เสน่ห์
ทางนู้นทำอะไรกันก็ไม่รู้ น่าจะตกปลากันมั้ง
เธอลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน
เดี๋ยวรอข้าวก่อน รอกับข้าว
ปลาช่อนขึ้นช่ายไม่มีบอก
ฮะ
แล้วพัดชาก็แล้ว
เอาเหรอ <laughs> ภาษาประคังเหรอ โอเค
ทำมา เดี๋ยวมันช้ามัวแต่รอปรึกษาเธอนี่ โอมจะเป่าคาถา ลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกอง
<laughs> นักร้องจะไปร้องแข่งกับไลอ้อนนะเนี่ย <laughs> เออ ไม่หรอกไม่ใช่อะไรหรอกคุณ ไม่อยาก ตัดตอนนี้เพราะอะไรอะจะรออาหารไง ถ้าตัดแล้วอะมันต้องไปเข้าเพื่อตัดต่อไง แต่เราอะ ตัดต่อไม่ค่อยได้ไง ก็เลยรออาหารกับข้าวอะไรมาให้ครบ ก็ถ่าย
ภาวนา
รูปพวกนี้ไปเรื่อยๆ
ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผล บุญเกื้อหนุน
จูนถ่ายไปทางนู้นเนาะ
นำใจ
มันเหมือนสะพานปลาเลยอะ ทางนู้นอะไกลมาก
ถ้าไป รักใครแล้วก็อย่าให้เบื่อเรา
นี่คุณดูดิลมเย็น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 
โอ้
ถ้ามันไม่มีเสาอะไรบังอ่ะ มันก็จะสวยเนาะ แล้วมันก็ จะเอาไปเป็นไอ้นั่นได้ โปรไฟล์สวยงาม แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติไง ที่มีอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ที่ลมแรงมาก คุณดูใบไม้สิ
นี่จะแต่
ลมดีมากอ่ะ เนี่ย เสียง กิ้งกิ้งเสียงใบไม้ พัดอ่ะ ดูดิโอ้ดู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 เลยนะสแลน ที่เขาบังแดด
คลื่น
ดูคลื่นเหรอ อ๋อว่าลมดีคลื่นก็ดีด้วย โหดีจังเลยอ่ะ ขนาดไม่มีเรือเนาะ ก็ยังมีคลื่นอ่ะ
คลื่นมาจากลม
เหรอ อ๋อ
พัดเป็นคลื่น
อืม โหโต๊ะเขาเยอะไง ข้าวกับข้าวก็ยังไม่มาทีเนี่ย จะถ่าย
ไทยตำไทยตำไทย
อุ้ยลมดีมาก อยู่ตรงนี้หลับสบายเลยอ่ะ ยุงก็ไม่กวน แมงก็ไม่กวน เพราะแมงลม
ไม่มีฝุ่นนะลมเนี่ย
อืม กำลังผัดอยู่ รอแป๊บหนึ่ง อุ้ย นี่เต็นท์หนึ่งด้วยอ่ะคุณ
ตำไทยอย่าเผ็ดเยอะ
ร้องเพลงไปสิคะ เดี๋ยวจะไปประกวดกับไลอัน แข่งขันกับไลอัน ชอบไลอันนะคุณ ล่ะเวลาจะฟังเพลง แต่ตอนเนี้ยนะ ฟังคนรุ่นเก่าที่ร้องเพลงของพุ่มพวงก็คือยุ้ยญาติเยอะอะ โอ้ยเสียงเพราะมาก ชอบจริงๆ ชอบตั้งแต่เขาเป็นเด็กแล้วอะตั้งแต่เขา6 ขวบประกบไอ้ร้องเพลงของเขาอะเนาะ โอ้แล้วพอเขาเป็นสาวขึ้นเป็นสาวขึ้น ก็ยิ่งเชี่ยวชาญในการร้องเพลงอะเนาะ ตรงไหนอ่อนช้อยตรงไหนหยดย้อยได้หมดเลยอะแล้วร้องเพลงผู้ชายก็เพราะ เพลงผู้หญิงก็เพราะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาฟังเพลงที่เขาร้องของใครเยอะไปหมดเลยอะ ของผู้ชายเช่นเลยนะเขาร้องคู่กับ เอกราชสุวรรณภูมิด้วย แล้วก็ บางทีก็กลับไปฟังของยอดรัก
ภาวนา
แล้วก็ เสรีรุ่งสว่าง
เอาดูไปลูก
มายัง อาหารมาแล้วเหรอ อ้าวเด็กเอาอาหารมาส่งแล้ว เออค่อยๆวางเออดูคุณ
เย็น
นี่เอาวางไว้เลย
โอเคค่ะ
ถ่ายนี่หน่อยโอเคจ้า เออ ต้ม อันนี้ทอดมันปลากาย
ปลากราย
มองเห็นไหม
ทอดไม้ปลากัน
เออทอดมันปลากายพ่อมาอะไรนะ
นี่อะไร
ต้มยำปลาคังผัด
ต้มยาปลาคำ
เออ <laughs> ผัดชาปลาช่อน
ปลาชาปลาคัง
ปลาคังหรือปลาช่อน
ปลาคัง
อ้าวเหรอ อ๋อเอออ่ะโอเคลองดูดิตักใส่ถ้วย นี่คุณดูดิโอ้ยเดือดพักๆเลย โอ้ย แล้วชิมนะแล้วก็จะได้บอก
แต่กินไม่หมดเลยแต่ไม่หมดเลย
ท่านผู้ชม ไม่หมดก็ให้เขาใส่ถุงไปไม่ยาก สั่งน้อยเดี๋ยวเขาก็จะไม่อยากขายไง โต๊ะหนึ่งต้องได้500-600อ่ะ เนี่ย500-600แน่นอน นี่อันนี้น่าจะ180มั้งไม่แน่ใจนะ เพราะว่าสั่งผัดขึ้นช่ายหมดเขาก็เปลี่ยนมาเป็น
อ้าว
อันนี้ให้ โอเค โอเคอ่ะลองซิคุณลมจะได้ถ่ายให้เขาดูหน่อยว่าอร่อยมาก
อร่อยมันถ่ายได้เหรอ
นี่ไง <laughs> นี่ไงจะถ่ายหน้าท่าทางโอ้ยอร่อยมากเหมือนเกี้ยเหมือนผักบุ้งอ่ะเหมือนกิ๊กอ่ะ เอออย่าร้อนร้อน โอ้ต้องยกนิ้วทันทีหรือเปล่า <laughs> เห็นนิ้วไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยร้อนโอเคคุณขา
อืมโอเค
ถ่ายคุณลมไปด้วยเลยนะคุณจะได้อยากทานเผื่อใครดูตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยจะวางโทรศัพท์แล้วก็ดิฉันก็จะเล่นมั่งแหละแต่ตอนนี้ดูคนกินไปก่อน นะ
คุณหนึ่ง
ใช้ได้ใช่ไหม โอ้แต่อันนี้ทอดมันปลากายอันนี้
เดี๋ยวฝนจะเปียก
ใช่ โอเค จะหาที่วางแล้วเหมือนอย่างวันนั้นก็ไม่ได้วางอะอะไรลูกหิวเหรอตัวนี้หน้าเหมือนตัวเล็กเราตอนเด็กเลยอะ โอเคแค่นี้ก่อนนะ